เฮ้ย มาฮะเรา เช็ค ลุกว่าแล้วเชียว ตายหมดแล้วใช่ไหม
One at a time, take a number.
โอ้ยอุ้ยทำไมมันเยอะขนาดนี้ ไม่มีอะไรใช่ไหม ไม่มีอะไรอยู่ในกอไผ่ใช่ไหม โอ้ย เปิดประตูอะ เคาะก่อนได้ไหม ไม่มีมารยาทไม่มีมารยาท ไม่เคาะประตูไม่เคาะประตู อืม ทำไม อืม โอ้ย จะบอกแล้วเราต้องเจอ Licker กันอีกกี่ตัวเนี่ยอย่าเปิดล็อกเกอร์อย่าเปิดล็อกเกอร์ไหนกันแน่ อย่าอย่าเปิดล็อกเกอร์ไหนกันแน่ โอ้โหห้องแบบนี้นะ
This asshole again.
มาเด้เข้ามาไม่ได้ใช่ไหม ผมว่าล่อล่อระเบิดเอาไว้ใช้แบบแม่งมาสองตัว โอ้ เจ็บตัว หันมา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  หันมาหันมา โอ้โหแม่ง เจ็บ เจ็บมาจนวันนี้ เราโดนได้อีกทีปะเอ้ยยังคอชั่นอยู่ใช่ปะ แล้วเราก็มีสองอันด้วยเพราะฉะนั้นเราจะยังไม่ยอมใช้ แต่เรารู้แต่เรารู้แต่เรารู้ แต่เรารู้เดี๋ยวเดี๋ยวคุณต้องมาอีกคนนึง ใช่ไหมเรามีระเบิดอยู่ เปิดประตูแล้วเอ้ย
Doctor Bard.
Oh, thank God. Do you know how long I've been trying to reach somebody?
Don't worry, we're gonna get you out of there. Just tell me where you are.
I'm trapped in a goddamn hospital, surrounded by every kind of abomination. Look, just send in STARS. They're gonna know what to do.
No, negative. R P D's overrun too.
Then figure it out! Umbrella's gone crazy. They're killing all the researchers. I am the only one who knows how to make the vaccine to stop the zombies. So you can either sit there with your dick in your hand or send, send somebody who's capable of getting me the hell out of here.
I like him already.
Yeah, you would. You heard what he said. We can't turn him over to the company.
Well, that's not our call to make. That's Mikhail's call. Now I'm gonna check the computer, see if I can trace the doc's location.
โอเค
This'll take some time. Look around, see if you can find anything useful.
ครับผม เขาบอกให้เราไปหาอะไรรอบๆแถวเนี้ยนะ แล้วก็เมื่อกี้เราคุยกับด็อกเตอร์แล้ว แล้วด็อกเตอร์เขาบอกว่าให้ใครมาช่วยเขาหน่อย แล้วเขาก็บอกว่า Umbrella บ้าไปแล้ว มันพยายามฆ่านักวินักวิจัยทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าภารกิจเราอะคือการมาเอาไอ้ด็อกเตอร์คนนี้กลับไปให้ Umbrella sanction แต่จริงๆแล้วเราไม่ควรทำแบบนั้นถูกไหมเออผมเข้าใจว่างั้นนะ แล้วก็เหมือนว่าด็อกเตอร์น่าจะอยู่โรงพยาบาลนะ เขาบอกว่าอยู่โรงพยาบาลนะช่วยกูหน่อย คอมพิวเตอร์ก็เปิดไม่ได้ แต่ประตูห้องนี้เปิดแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้เราเปิดได้ดิ มั่นใจแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห แม่งห้าสิบนัดก็ยังดีเว้ยเฮ้ยคาร์ลอสถอนหายใจ ผมก็ถอนหายใจ ผมโคตรกลัวเลยอะผมว่าไอ้ซอมบี้ยังไม่เท่าไหร่ ไอ้ Licker นะแม่งแบบ โอ้โห เห็นมันตบไหม มันตบไหม ตบทีอะโคตรเจ็บเลยอะ Report on Mansion Incident อ่า Mansion Incident อะคือคือเหตุการณ์ที่น่าจะเป็น ถ้าผมถ้าผมก็จะไม่ผิดนะ ไอ้ Mansion Incident คือเหตุการณ์ที่เป็นภาคหนึ่ง แล้วที่จิวอะไปตรวจสอบมา ซึ่งทำให้จิวอะมาตรวจสอบจนถึงภาคสามเนี่ย แล้วก็โดนโดน Umbrella เอาสั่งให้ Nemesis มาไล่ฆ่าจิว คิดว่าอย่างนั้นนะ แล้วนี่ Report on Mansion Incident ถูกปฏิเสธถูก reject ไปด้วย โอเค เมื่อกี้ในอ่าในโน้ตเขาบอกว่าทางทางหน่วย Star เนี่ยส่งคนไปที่ที่แมนชั่น แมนชั่นเนี้ยอยู่ในหุบเขาอาร์คเล่โดยที่อ่า Umbrella เนี่ยเป็นเจ้าของที่นั่นอยู่ แล้วก็ส่งไปทั้งสองทีมคือ Alpha ทีมกับ Bravo ทีมและสุดท้ายแล้วอ่ะ ทั้งสองทีมเนี่ยมีคนเหลือรอดกลับมาแค่ห้าคน โดยที่ได้ทราบว่าภายใต้แมนชั่นนั้นอ่ะมีการทดลองทีไวรัสก็คือภายใต้ใต้แมนชั่นนั้นอ่ะมีห้องทดลองลับที่ทดลอง bioweapon อยู่ ซึ่งไอการทดลองอาวุธชีวภาพเนี่ยมันผิดกฎหมาย แล้วก็หลังจากเหตุการณ์นั้น หลักฐานทั้งหมดก็ถูกเผาทำลายถูกระเบิดไปพร้อมกับแมนชั่นนั้นแล้ว แล้วทำให้การตรวจสอบ เรื่องราวสืบสวนต่อ ต่อจากเนี้ยมันทำได้ยากขึ้นประมาณนั้นนะฮะ ผมเข้าใจว่างั้น นะ
Is that Jill in the front row?
จิวอยู่ในแนวหน้างั้นเหรอ ไหนอะผมยังไม่เห็นจิวเลย ภาพก็ไม่ชัด เอากล้องอะไรมาถ่ายเนี่ย บอกแล้วซื้อกล้องดีๆถ่ายไม่เชื่อ คาร์ลอสนายจะกำท้องอีกนานไหมเนี่ย <laughs> โอ้ย โอ้ย ผมสำรวจอะไรไม่ได้แล้วเนาะ งั้นเราไปข้างนอกกัน อันนะ
Yeah, what's up? Derailed? Was anyone hurt?
Jill?
Ah, shit. Wait, what? Jill! Jill, what happened? Jill, come in! T, I gotta go.
Do what you gotta. I'll take care of Bard.
อ้าว เราจะออกไปช่วยจิวเหรอ เหตุการณ์ก่อนหน้านี้แป๊บหนึ่ง อ่า อุโมงค์รถไฟนะฮะ อย่าได้บอกเชียวนะ ว่า คุณจะให้เราสู้กับพี่เนตอนนี้ ไม่ใช่นะ โอ้โห จิวไฟแต่เดินกำท้องคืออะไรวะ เออ แล้ว ก็
Am I the only one who made it?
ฉัน ฉันรอดคนเดียวใช่ไหมเนี่ย อ่ะ แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยนะฮะ คือ ก่อนหน้านี้ผม อ่ะเรื่องมันเรื่องมันค่อนข้างยาวคือผมไป test ย้อนกลับมาที่ ไปลองเขาเรียกอะไรผมลองตั้งค่าเกมใหม่แล้วก็ไป test ย้อนหลังว่า อ่า จะทำยังไงให้ภาพ cutscene มันไม่กระตุกแล้วก็ผมได้ลองแก้แล้วแล้วทีเนี้ย พอผมลองไปย้อนเล่นตอนต้น รอบแรกแล้วแล้วมันดันไป auto save ผมก็เลยต้องย้อนกลับไปเล่นจิวตอนที่เริ่มอยู่ตรงร้านเคนโดอีกรอบนึงแล้วผมก็ เจอกล่องตกอยู่กลางทางคือกล่องกล่องพี่เนนั่นแหละก็คือไอไอเห็นไหมฮะไออะไรอะที่เก็บเสียงของปืนพกอะนั่นนะมีแค่นั้นแหละครับที่ผมอยากบอก อุ้ยห้อง save ห้อง save
Carlos?
คาร์ลอส
Come in. Carlos?
ได้ยินไหมคาร์ลอส คาร์ลอสไม่ได้ยิน
Damn it. I guess I'm out of range.
โอ้โห เฮ้ยนี่ไงไมราว เอา อย่าพึ่ง อย่าพึ่งนะครับ เฮ้ย อย่าบอกนะ อ๋อนี่ไง store ซะ store ไปซะ เท่านี้ เพียงเท่านี้เพียงเท่า <gasps> ว้าวมีสองอันเลยว้าว แสดงว่าจะให้ใช้ใช่ไหมถึงให้มาเนี่ย ยู บี ซี เอส New Weaponry Notice อ่าอะไรนะ ประกาศการใช้อาวุธชนิดใหม่อ่ะ หมายความว่า อ่า ไอ้ปืน เดี๋ยวนะผมขอแป๊บนึงนะ อ๋อ อ๋อกดตัว E คือสลับ ตอนนี้เราใช้ อะไรอยู่เนี่ย อ๋อตอนนี้เราใช้ My Round อยู่ใช่ไหม ตอนนี้ เป็น Explosive Round อ๋อเป็นระเบิด คือ เขาบอกว่าอีกระสุนระเบิดเนี่ยเอาพอมันยิงไปอ่ะแล้วมันก็จะไปวางไว้ที่พื้น แล้วมันก็จะมีเซ็นเซอร์แล้วพอศัตรูเดินเข้ามามันก็จะระเบิดตู้ม เพราะฉะนั้นเราจะได้เจอแล้วก็เขาเขียนทิ้งท้ายโน้ตเมื่อกี้เนี่ยไว้ว่าแบบเอาไว้ใช้กับพวกตัวใหญ่ๆ หมายความว่าอะไร หมายความว่าเราจะเจออะไรที่มันตัวใหญ่งั้นเหรอ หรืออะไร